สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการที่จะให้นักเรียนเล่นเกม แล้วก็เป็นขั้นตอนในการส่งงานในรายวิชาศาสนาสากลนะคะของนักเรียนชั้นม หก ทั้งหกทับสี่แล้วก็หกทับห้าอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปที่แชทกลุ่ม ก็เข้าไปที่ Messenger นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เกมไปให้นักเรียนได้เล่นนะคะ ให้นักเรียนเล่นจนกว่านักเรียนจะได้คะแนนที่พอใจ แล้วก็ เข้าไปในเกมก็พิมพ์ชื่อนะคะ อย่างชื่อครูพิมพ์ชื่อไปเลย ชื่อจริงนะคะนามสกุลจริง ห้อง หกทับสี่อ่ะหกสี่แล้วกันเลขที่ใส่คอมมาเลขที่ หนึ่ง ก็ เริ่มเล่นเกมได้เลย เกมนี้ก็ ให้กดเล่มนะคะ เป็นเกี่ยวกับศาสนาเนาะ เป็น เกมไหมอ่าถ้าใช้ก็ตอบเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าตอบผิดก็จะกากบาทผิด นักเรียนให้นักเรียนเล่นจนกว่านักเรียนจะ ได้คะแนนเยอะที่สุด เมื่อเกมหมดเวลาให้นักเรียนแคปหน้าจอนะ มีจะมันมันจะมีคะแนนบอกให้นักเรียนแคปหน้าจอ แล้วก็พิมพ์ชื่อ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อเลยนะ พิมพ์ชื่อเอง ห้อง เลขที่
หลังจากที่นักเรียนเล่นเกมเสร็จนะคะ นักเรียนก็ไปเปิดที่ Classroom นะคะ แล้วก็ กดที่ มอบหมายงาน จากนั้นก็เพิ่ม แนบไฟล์ค่ะ เลือกรูปภาพ แล้วก็กด คะแนนที่ นักเรียนได้ แล้วก็มอบ กดส่ง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ